มาแล้วครับ
หันสั่นนี่ไอ้สัสหันสั่นนั่นเลย
ผิด ผิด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  ผิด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 
น่าจะโดน ครับพี่
สวยครับสวย <laughs> เข้าหาง
หาเออจะถอนไงวะ
ไม่ไม่ถอนหรอก
สัตว์เข้าปล่อยหาง เกาะง่ายนะ
ง่ายแต่มันหมดแล้วนี่ <laughs> ปล่อยวิ่งจะหมดแรงแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นตะเลดอะยากอ่ะ ไอ้เหล็กเฉียบ
อืมเด็กมันมันมันดูดเนื้อ
สายสิบครับเนี่ย
ก็ไม่ถึงไม่ถึงประมาณแปดได้
อืม
เอามึงวางไปเลยวางวางวางไปเลยวางไปเลยวางไปเลย
แกงอ
ชักลูกออกดอกเหรอ
อืมอืมอืมไม่งอไม่งอ มึงเอาเอาตะขอมึงออกก่อน
เอา
อะไรวะ
ปืนผมร่วง
เอา
โอ้สกาย